สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยจะมาทำอาหารจิ๋วให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จะเป็นเมนูอะไรไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นก็ใส่เนยลงไปนะคะ พอเนยละลายแล้วเราก็จะใส่พริกหวานนะคะ เอาไส้ออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ตอกไข่ลงไปค่ะ เป็นไข่นกกระทานะคะ ฟองเล็กน่ารักมาก ว้าว พี่นุ้ยตอกลงไปตรงกลางพอดีเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ แล้วพี่นุ้ยก็จะใส่เนยลงไป พอเนยละลาย พี่นุ้ยก็เอาแฮมลงไปจี่นะคะ พี่นุ้ยใส่เนยเยอะไปนิดนึงนะคะ จากจี่เลยดูเหมือนกลายเป็นทอดเลยล่ะค่ะ <laughs> แต่ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็กลับด้านให้แฮมสุกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาขนมปังนะคะ ลงไปจี่ค่ะ ให้ขนมปังดูดเนยเข้าไปนะคะ โอ้โห กลิ่นหอมทะลุจอเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็วางชีสลงไปค่ะ ตามด้วยแฮม แล้วเราก็เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งโปะลงไปค่ะ หอมมาก เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชแฮมชีส แล้วก็ไข่ดาวค่ะ กินกับซอสมะเขือเทศนะคะ อร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชแฮมชีสไข่ดาวมื้อเช้าค่ะ